สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมากิน ปูดองนะคะ แล้วก็แซลมอน แล้วก็เป็นแบบ เป็นรวมกันนะคะ มีกุ้งด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะนี่ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม นี่ แล้วก็นี่นะคะเป็นอาหารของเรา เดี๋ยวเราว้าไปตอนกินกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ก็คือเมื่อกี้เราไปเอาตะเกียบกับช้อนมานะคะ แล้วก็มี ของเพิ่มมาคือสาหร่ายค่ะ วายมาชิตะนะคะ ขอลองชิมสาหร่ายก่อนค่ะ อืม ก็เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาวันนี้คือแบบ ลูกเล็กไปหน่อยนะคะทุกคน ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า อืม อ่อนอยู่นะคะ มา เริ่มกินกันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะ เราจะเริ่มเป็นแซลมอน แซลมอนกันเลยเอาหัวสาหร่ายไปนะคะทุกคน แล้วก็ น้ำจิ้มแซ่บๆ นี่ อืมอืมอืม มาหนึ่งสองสาม อืม วันนี้ละลายในปากเลยทุกคน อืม ฟินมากแล้ววันนี้เราแบบ เราเราซื้อมาน้อยมันเป็นแบบชุดเล็กอะอือเราซื้อมาน้อยอ่ะเนี่ยทุกคนคือแบบ วันนี้กะกินเป็นมือเล็กๆแต่ไม่เล็กเลย <laughs> เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน กุ้งนะคะ ตัวถือว่าตัวใหญ่นะทุกคน คือไม่ได้เล็กอะไม่ได้เล็กอะไม่ได้เล็กอะแบบตัวใหญ่ บางร้านคือตัวเล็กมาก คือแบบ จุ้งจุ้งเนี้ย เออ นึกออกไหมทุกคน คือแบบ มันเป็นแบบจุ้งจุ้งเบาๆอ่ะ เออ มา อุ้ย คือว้าวกุ้งนี่แหละ คือแบบ เคยกินกุ้งแล้วไม่ประสบความสำเร็จไงทุกคน คือแบบ ตอนนั้นที่เรากินอะคือมันไม่ประสบความสำเร็จเลย คือมันเป็นแบบ ละลายในปากก็จริงแต่มันแบบมันเละมันอ้วกอะทุกคนอ้วกเลยตอนนั้นอะ อ้วกแตกอ้วกแตนที่ตลาดชื่อดังแห่งหนึ่งนะ คือแบบ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เลยอะมันแบบแปลกๆอะเอออันนี้คือถือว่าประสบความสำเร็จมา ปูดองค่ะ ไม่น่าซื้อมาน้อยเลยอะ เฮ้ยทำไมวันนี้มันอร่อยทุกอย่างเลยอะ อร่อยทุกอย่างจริง อร่อยมาก เฮ้ย ทุกคนมันอร่อยมาก มันแบบ มันแบบ มันประสบความสำเร็จอะเออ พูดได้แค่คำว่าประสบความสำเร็จอะเพราะว่าประสบความสำเร็จจริง แบบ ช่วงที่แบบ คือไม่ค่อยกินดองไง เพราะว่าแบบเคยกินแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะทุกคน อันนี้เราก็จะบีบเนื้อปูออกมานะ ให้มันแบบ อยู่กับสาหร่ายนะทุกคนนะ นี่ นี่เลยแบบช่ำๆนะทุกคนนะ บีบ เนื้อมันออกมาให้อยู่กับสาหร่ายอย่างนี้นะ แล้วก็ม่อนโปะม่อนโปะเอาม่อนโปะเอาม่อนโปะ แล้วม่อนไม่เป็นใจเลยนี่ ถ้ากุ้งไม่หมดนะ ฉันจะใส่ไปให้หมดเลยจ้า อืม นี่นะทุกคน หน้าตาของน้องน่ากินมาก <coughs> มาคำตูตูคำใหญ่ๆ มันพูดไม่ถูกอะทุกคนมันอร่อยอะมันอร่อยมากอะ วันนี้ก็ขอจบกับคำว่าอร่อยมาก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 นะคะ ขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย